เออ
เฮ้ยไอยม วันนี้ทำไมกูนึกเปรี้ยวปากจังวะพี่น้องครับ อยากจะกินไก่ทอดหาดใหญ่ ช่วยไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่ให้กูหน่อยได้ไหมครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวแป๊บเขามีแต่เปรี้ยวปากอยากกินยาดองอยากกินของเปรี้ยวบ้านป้างเปรี้ยวปากอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่ ติงตองวะเนี่ย
แล้วแต่น้องวอกจะว่าพี่หรือจินตนาการไป
อะไรของมันวะ
แต่ตอนนี้กูอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่พี่น้องครับ มึงไปซื้อให้ได้ไหมวะพี่น้อง
ถ้าอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่ทำไมพี่ไม่ไปหาดใหญ่พี่จะมานั่งร้านกูทำไมวะ
เออ
ช้าหน่อยแน่ ไอ้ยม มึงนี่แกล้งโง่นะมึงโง่จริงๆว่าพี่น้องครับมึงควายหรือเปล่ากูบอกว่ากูอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่มันอยู่ปากซอยไปซื้อให้กูทีไม่งั้นแล้วก็โอ้ยกูแฉมึงแน่นอนพี่น้องครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปซื้อให้พี่อู๊ดเดี๋ยวนี้เลยครับผม
แค่เนี้ย
หลบไป
พี่อุ๊ดมึงไปรู้ความลับอะไรพี่ยมวะมันถึงยอมทำตามมึงขนาดเนี้ย
จริงๆกูก็ไม่รู้หรอกครับพี่น้องครับ
เอ้า
แต่ไอ้ยมอ่ะ มันมีความลับอะไรก็ไม่รู้ที่พี่หมอนเขารู้อยู่ตอนนี้พี่หมอนก็เลยให้กูพูดเอออหอหมกตามเขากูพูดตามนั้นไอ้ยมมันกลัวครับพี่น้องครับมันคิดว่ากูเนี่ยรู้ความลับมันจากพี่หมอน
ถุย กูก็นึกว่ารู้จริงที่แท้แค่ขู่มัน นี่แต่กูว่าพี่หมอนต้องรู้ความลับอะไรพี่ยมมันแน่ๆเลยไม่งั้นพี่ยมมันไม่กลัวพี่หมอนขนาดนี้หรอกเว้ย
จริงด้วย ไม่รู้พี่หมอเขาไปรู้อะไรของมันเนาะชักอยากรู้บ้างอะสิจะได้เอาไว้ขู่มันบ้าง
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวผมสืบให้
เฮ้ย ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้น
เอ้า
ต้องสืบเสียเวลานะวอกนี่
อยากรู้
ครับ
เดี๋ยวพอพี่ยมกลับมานะฝากขู่ให้มันไปล้างห้องน้ำหน่อยดิ
โอเค
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป